สวัสดีครับ ลูกถ่ายแม่ทำนะครับผมวันนี้เอาใจสายแอลกอฮอล์ซะหน่อยนะครับผมทำกลับแก้มเลย ผัดไทยไร้เส้นทะเลแตกนะครับผมเหมาะสำหรับกับข้าวกับแกล้ม เมนูลดความอ้วนฮะได้หมดนะครับผมมาพร้อมวิธีทำเหมือนเดิมนะครับ ไปชมกันครับใส่น้ำมันหมูนะครับ พร้อมกากหมูเหมือนเดิมนะครับใส่เต้าหู้นะครับ เป็นเต้าหู้แผ่นนะครับบางคนก็เรียกเต้าหู้ขาว 2 ก้อนมัน 15 บาทเอง วันนี้เราจะมาทำผัดไทยไร้เส้นทะเลแตกนะครับผม เมนูกับแกล้ม หอมแดงซอยครับ ตามด้วยหัวไชโป๊สับนะครับผม หอยแมลงภู่ชิลีนะครับ กุ้งขาวครับ กุ้งสด ใครมีปลาหมึกก็ใส่ปลาหมึกได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรของที่ร้านผัดไทยนายทรายเลยนะครับเนี่ย ผัดทุกอย่างให้หอมเลยนะครับค่อยๆผัดนะครับ ไม่ต้องรีบครับผม ไม่ต้องรีบเนาะ กุ้งฝอยแดงนะครับ กุ้งแห้งนะฮะ ใส่ได้หมดนะครับ ถ้าเป็นกุ้งฝอยแดงนะสีเวลาผัดมันจะสีส้มๆ แดงๆ มันจะสวย น้ำมะขามนะครับ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะนะครับน้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ ตอกไข่ครับผม โหมันร้อนนะ ไข่มันติดไปหมดแล้ว ติดกับเปลือก จัดไปที่2 ฟองนะครับผม ไม่ต้องยีนะ ไม่ต้องยีมากเท่าไหร่ เราจะได้คงไข่แดงกับไข่ขาวมันจะได้แตกๆ โอเค อร่อยกว่า ถั่วงอกครับ ใบกุ้ยช่ายครับผม ปรุงรสเลยนะครับ ด้วยน้ำตาลทราย ถั่วป่น พริกป่น ตามชอบนะครับ กระชับรสชาติด้วยน้ำมันหอยนะครับผมครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพิ่มความนัวเนาะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้แหละ ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับผม กับลูกถ่ายแม่ทำนะครับป่ะโยนกระทะโชว์ซะหน่อยป่ะ เริ่มไม่สเปะสปะฮะเริ่มโยนเป็นแล้ว ไม่ต้องผัดนานนะครับ ผัดประมาณนี้ก็พอ ถ้าผัดนานเลยน้ำถั่วงอกมันจะออกเยอะ ตักใส่จานนะครับ พร้อมเสิร์ฟ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับผม กับเมนู ผัดไทยไร้เส้น ทะเลแตกนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีนะครับที่ร้าน สาวๆชอบ สั่งกันเยอะนะครับผม บางคนไม่ชอบทานเส้นก็เลยสั่งไร้เส้นได้แบบนี้แหละ ประดับด้วยมะนาวนะครับ แล้วก็ใบกุ้ยช่ายโรยสักหน่อย ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ผัดไทยไร้เส้นทะเลแตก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  ชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ กดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสวัสดีครับ ดูสี สีนี่กินละกินขาดเลย สวยเว้ยสวยสวย